สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่จ๋าและน้อง
โมจิ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอนะคะเป็นหนังสือหนูหัดอ่านนะคะ อันนี้จ๋าซื้อมาจาก Plan For Kids ค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีสองเล่มนะคะมาเสนอค่ะ ก็คือเป็นหนูหัดอ่าน ABC นะคะ แล้วก็หนูหัดอ่านกอไก่ขอไข่คอควายนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ คือจะบอกว่าลูกสาวจ๋านะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องโมจิสามขวบครึ่งนะคะกำลังอยู่ในวัยที่แบบเข้าอนุบาลหนึ่งแล้วก็เริ่มจดจำนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะท่องกอไก่ขอไข่ ABC ได้แล้วนะคะ เพื่อนอันนี้ก็จะช่วยมาทำการบ้านที่บ้านเนาะก็จะช่วยให้เขาเนี่ยความจำได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ Plan for Kids เขาก็มีของเล่นเสริมพัฒนาการมากมายเลยนะคะ ในเว็บก็จะทิ้งลิงก์เว็บมาให้นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ เขาก็จะมีหนังสือนิทานเอ่ยแบบฝึกหัดเอ่ยหัดอ่านต่างๆใด ๆนะคะ มีตั้งแต่เด็กเริ่มหัดอ่านนะคะ ไปจนถึงแบบ สิบสามสิบสี่ ขวบก็มีเช่นกันค่ะ และก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะคะ อย่าลืม
อย่าลืมกดแชร์กดแชร์กดกระดิ่งไปดูกันเลย
ไปดูกันเล ย
หนูหัดอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกเล่มนี้เป็นรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าเหมือนสมัยเราๆค่ะ เป็นรุ่นที่ใช้คำคล้องจองเวอร์ชั่นใหม่ที่ไพเราะและสนุกสนานมากยิ่งขึ้น หนูหัดอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกเล่มนี้ เนื้อเรื่องจากคุณมลดีทองกลอย และภาพน่ารักของคุณรัชนียังสุข จากสำนักพิมพ์ Hello Kids บริษัท Plan for Kids จำกัดค่ะ หากอยากฟังการอ่านออกเสียงภาษาไทยอย่างถูกต้องทั้งพยัญชนะและสระ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ด้านหลังปก ก็จะได้เรียนรู้ทั้งเสียงและรูปภาพเลยค่ะ ต่อมาคือหนูหัดอ่าน ABC โดยในหนึ่งตัวอักษรหนังสือจะใส่ประโยคตัวอย่างที่มีถึงสองคำในอักษรนั้นๆมาให้ เช่น An octopus jungles the oranges และ A monkey drinks some milk เป็นต้น และท้ายเล่มยังมีจำนวนสีภาษาอังกฤษมาให้ด้วยค่ะ หากดูคลิปนี้แล้วอยากสั่งซื้อเพียงแคปคลิปนี้นะคะ หรือแจ้งว่ามาจากเพจชีวิตติด Slowlife จะได้รับมือน้อยร้อยเชือก เป็นสื่อส่งเสริมพัฒนาการสุดน่ารักอีกหนึ่งเซตเลยค่ะ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at Plan for Kids Shop โดยของแถมนะคะจะเป็นวิวัฒนาการของสัตว์ต่างๆสองชนิด เจาะรูไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อให้ลูกน้อยได้ใช้มือน้อยๆร้อยเชือก ตั้งแต่เริ่มต้นวิวัฒนาการเลยค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเริ่มกันที่หนูน้อยหัดอ่านกอไก่ขอไข่คอควายกันเลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่นะคะ เราจะไม่ได้ท่องแบบกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าเหมือนของรุ่นก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ภาพสีสันสดใสมากๆเลย มาเรามาหัดอ่านกัน
ไก่
กอเอ๋ยกอไก่
ก็เคยก็ไก่
ขอไข่ฟองลี
แล้ว ไข่ฟอง
ขอขวดใสดี
ก็ขวดสายดี
คอควายมีเขา
ก็ควายมีเขา
อ่า น่ารักมากเลย คอคนทรงพลัง
ของคนเครื่องกำลัง
คอคนทรงพลัง
ของคนเครื่องกำลัง
คอระฆังยอดเสา
คนละครังยอดเสา
โอ้โห งองูตัวยาว
งองูโตยาว
จอจานน่าใช้
จะตามมาใช้
เออ น่ารักมากชอชิงเสียงดัง
จะสิ่งเสียงดัง
ชอช้างตัวใหญ่
จะช้างตัวใหญ่
ซอโซ่ล่ามไว้
โทโทว่างไว้
ชอกระเชอลู่ลม
เชอกระเชอลู่ลุม
หอหีบยกมา
หอหีลุกมา
รอจุฬารอยลม
โดจุลาลูกยง
ออ่างใบกลม
โออยากอ่างลอยกลม
ออ่างใบกลม
ออ่างใบกุ้ง
ฮอนกฮูกเฮฮา
หอนะฮือเฮฮา
เอ๊ จบแล้วเก่งมากมากเลย และข้างหลังนะคะเขาก็จะมีสระนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกเป็นตัวอักษรให้ได้ดูด้วยนะคะ ต่อมาเรามาหัดอ่านที่ ABC กันเลยค่ะ A ant มด
เอ เอ็น มด
B ball บอล
บี บอบอล
C cat แมว
พี เช็ดแมว
D dog สุนัข
บีลกชนะ
สุนัข
ชนะ
E egg ไข่
อี เอ็กไข่
F frog กบ
เอฟักกบ
I
ไอ
ice น้ำแข็ง
ไอนักแข็ง
ice
ไอ
J jellyfish
เจชีวิตชิด
J jellyfish
เจชีวิตชิด
แมงกระพรุน
แมงกะพรุน
K
เค
kangaroo
แคนกระดู
จิงโจ้
ยิงโจ้
L lion
ไอไลน์
สิงโต
สิงเตอร์แม่มันคือปิงอยู่กับคุณแม่
ใช่ค่ะ M monkey
เองมังกี
อันนี้อะไร
เองมังกี
อันนี้คือตัวอะไร
ดิ้ง
นี่ อันนี้ใครเนี่ย
คุณหมอ
อืม N nurse
เอ็นเน
นางพยาบาล
นางพยาบาล
P pig หมู
พีพิหมู
Q Queen
คิวคีน
ราชินี
ลาซามี
อันนี้ตัวอะไรคะ
กระต่าย
อืม R Rabbit
ปลาเล็บดี
อะไร
กระต่าย
อืม C Zebra
ชีที่โบอามา
ม้าลาย
มาบายเอ้ย
จบแล้วนะคะกับหนูหัดอ่าน ABC นะคะ และด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีนะคะ เลขนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะมีสีนะคะ แล้วก็สีประจำวันอีกด้วยนะคะ และข้างหน้าสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรนะคะ มีตั้งแต่ A ถึง C นั่นเองค่ะ และหากดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากสั่งซื้อตามแม่จ๋านะคะ เพียงแคปคลิปนี้นะคะให้ทาง Plan For Kids นะคะ เรานะคะก็จะได้นะคะเป็นมือน้อยร้อยเชือกนะคะ เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการนะคะ ได้ฟรีๆอีกหนึ่งชิ้นเลยค่ะ ส่วนช่องทางการสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะทิ้งนะคะลิงก์ไลน์ไว้เพื่อนสามารถแอดไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ แม่จ๋าและน้องโมจิต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งห้ากดกระดิ่งไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย